ผม ตอนนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียนครับผม <coughs> วันนี้จะมีไลฟ์สดไลฟ์สดเป็นไลฟ์สดอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันเราเมาไว้แล้วเราหยิบโปรดดาคนหรือไรดาคนอย่างกับ
ตัดเน็ตด่วนๆเลยนะครับ
เตรียมตัวตัดเน็ตนะครับผมบอกเลย ว้าน้องยูเลียก็มานะวันนี้ โดนเบียร์สักป๋องก็คงจะซึน ฝากติดตามไปเลยพี่น้องสิเป็นทั้งไหนอย่าลืมมาตัดเน็ตบอสใจกันครับผม
ไม่พัชรีกับมาติพี่น้อง ไม่พัชรีกับมาเหรียญน้ำข่อยติมือนี่เอ้ยบ่แมนไม่พัชรีมาวันที่สิบเอ็ด ไหมไทยวันที่สิบสอง ส่วนผู้บ้านฟินแลนด์มาวันที่เท่าไหร่ วันที่หก สิงหาก็คือวันนี้ ข่อยมากก่อนเจาะเดินมายังไม่พัชรี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใหม่พัชรี สิบเอ็ดสิงหา ไหมไทย บอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกและลูกๆโตเกียวมิวสิก คืนนี้แจกัน แจกันแน่นอนบริเวณด้านโลตัสด้านหน้าโลตัสสุขาภิบาลสาม ยั่วยั่วจ้า ยั่วยั่วจ้า อ้า ปัญหาเหมือนแค่บันไดนะสำหรับผม ปัญหามันคือขั้นบันได เพราะอะไร เราเดินขึ้น เราเหยียบปัญหาขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราถึงชั้นเราจะไปชั้นสองกว่าจะถึงชั้นสองมีบันไดเนี่ยคือปัญหา มันจะต้องผ่านปัญหาไปก่อนอุปสรรค ต่างๆคนเราไม่มีใครเกิดมาเพียบพร้อมหรอก อยู่สูงแค่ไหนคนก็ยังด่า ยศใหญ่ไฟสูงอำนาจ สูงแค่ไหนคนก็ยังเกลียด มีย่ำใดกับบอสาย สำหรับผู้บริหารฟินแลนด์บอก จริงๆแล้ว ชีวิตนี้ไม่จำไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองแล้ว จริงสำหรับผมไม่ไม่ไม่มีจำเป็นในอนาคตจะมาก็ค่อยว่ามาแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะรู้สึกว่า ก็มีความสุขดีอยู่ก็ไม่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 เป็น feel ต้องการใครแบบ ต้องคอยต้องการแค่ว่าสักคนที่เข้าใจค่อยแค่นั้นแต่เขาไม่ต้องการแบบเลิศเลิศ perfect ไม่ไม่เอา ต้องการสักคนที่เป็นที่ปรึกษาได้นะพูดคุยเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันอะไรอยู่เป็นมู่เป็นพวกเป็น เขาเรียกว่าอะไร ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ว่า ถ้าจะแบบว่า เป็นจริงเป็นจังเป็นจ่านี่ ก็อาจจะไม่เพราะว่า รู้สึกว่าอยู่ตัวแล้ว อิ่มเอิบมีความสุขแล้ว มันไม่รู้สึกว่าขาดอะไรแล้วนะครับ ตายบอลลิงหน่อยบอกผิดชีวิตเปลี่ยนเท่านะเอียงล่ะ ขอแค่สักคนที่เข้าใจเรา ในทุกๆรูปแบบ ไลฟ์สดกลับบ้านออฟฟิศให้ดู
เกี่ยวเนาะ
เราซ่อนแผลที่หลังหูไม่ใช่หลังพุ่มไม้นะทุกคนนิดนึง
<laughs> ซ่อนแผลที่ไหนนะคะ
หลังหูไม่ใช่หลังพุ่มไม้นิดนึง
พุ่มไม้ของแม่
ไม่อย่าไปพูดถึงไม่ชอบพาดพิงคนอื่น
บ้า เรา
ทำไม่ได้คอนเทนต์นี้ห้ามทำเลิกกับมึงอ่ะกูไม่มีใครแล้วหมอกูพูดจริงๆมึงคนสุดท้ายในชีวิตกูแล้ว มึงจำคำนี้ไว้เลย ยี่หลี
น้องบอยเป็นพยาน
ขอฮักเจ้าเป็นคนสุดท้าย
กูสิเป็นมูน้องมูนึงที่นี่ล่ะขันกูไม่มองไปกูสิมาเล่นน้ำเขาอยู่นี่ล่ะว่าอีหลี
มันมันพ่อเศร้าละล่ะมันก็สิเฒ่าแล้ว
ว่าเป็นอย่างฉันอัดเสียงไว้แล้ว
อืมกสิบ่มีนำนี่อันนั้นอันนี้ออกมา
ให้นะคะลบคลิปที่เคยอวยเขาออก มิจฉาชีพในคราบอินฟูนะคะรอบนี้เดี๋ยวนิกกี้กำลังรวบรวมหลักฐานเปิดสำหรับ คลินิกหรือหมอคนไหนที่มีอินฟูคนไหนเอาชื่อนิกกี้ไปแอบอ้างรบกวนนะคะส่งมาให้นิกกี้นิกกี้จะฟ้องนะคะเพราะโกรธมากโกรธจริงๆคุยกับทนายแล้ว นิกกี้นะคะโดนเรื่องนี้มาตลอดเลยทั้งที่แบบนิกกี้ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ถ้า คุณอยากจะรีวิวใครคุณก็ให้เขารีวิวด้วยความสมัครใจไม่ใช่ไปบังคับให้เขาแจกศัลยกรรมให้คุณไม่ใช่ไปขอศัลยกรรมเพื่อแลกรีวิวหรือไปเอาชื่อคนนู้นคนนี้มาแอบอ้างว่าถ้าไม่ได้ศัลยกรรมหรือไม่ได้เนี่ยจะบอกแม่นิกกี้คือกูไม่เกี่ยวไงถ้าฉันอยากจะให้ใครทำศัลยกรรมเดี๋ยวฉันโทรไปเองนะคะ ทุกคลินิกฟังไว้นะคะนิกกี้จะโทรไปเองนิกกี้จะไม่ให้ใครเอาชื่อนิกกี้ไปอ้างส่วนใหญ่ที่นิกกี้โทรหาคลินิกจะโทรมีมีแค่เรื่องเดียวคืออ๋อเคสนี้ต้องการความช่วยเหลืออยากป้าคนนั้นคือใครหรออะไรอย่างนี้ ส่วนหมอบิ๊กนะคะเป็นหมอที่คิวแน่นแบบสุดๆแบบสุดๆเลยแล้วก็หมอบิ๊กได้ชื่อความมือเบา นิกกี้เพื่อนเยอะค่ะนิกกี้ไม่ใช่เพื่อนน้อยนิกกี้เพื่อนเยอะมากนะเพื่อนนิกกี้ส่วนใหญ่เป็นจะเป็นผู้ชายเพื่อนเยอะเยอะมากเพื่อนนิกกี้ไม่เคยอัดคลิปไม่เคยด่าไม่เคยด่าอะไรนิกกี้เลยทุกครั้งที่มีดราม่าเพื่อนจะโทรมาถามว่าไหวไหมกินข้าวหรือยังให้กูไปหาไหมให้กูอยู่เป็นเพื่อนไหมแล้วกี้จะถามเพื่อนกลับไปเลยว่า มึงมึงจะไม่ถามกูหน่อยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนบอกว่ามึงไม่ต้องพูดอะไรเพื่อนกูรู้ว่าเพื่อนกูเป็นยังไงนี่คือเพื่อนนิกกี้ค่ะ แต่บางคนเนี่ยบอกเราเฮ้ยให้เกียรติเราบอกเราเป็นเพื่อนแต่อัดคลิปแซะกูค่ะด่ากูก่อนค่ะก่อนที่มึงจะรับบทเป็นเหยื่อมึงต้องดูตัวเองก่อนค่ะอยากเปิดกับกูกูพร้อมเปิดค่ะพูดเลยนะคะกูเป็นสายเปิดอยู่แล้วไม่ได้กลัวใครค่ะชีวิตนี้กูกลัวอย่างเดียวนะคะกลัวไม่ได้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะแล้วแบบเราเป็นคนรักเพื่อนไง รักปกป้องเพื่อนหมด